อันนี้อ่ะ นี่นี่
โอ้ยเดี๋ยว
โอ้ยแพ้กินใหญ่เลยเอา
ผ่านส้มไปสองลูกแล้ว ต่อด้วยแตงโมอีกหนึ่ง ออเรนไม่กินหนกหี ขึ้นขึ้นขึ้น
แม่งทำให้มันดี
นั่งไม่ได้ลูก
เอาออกไปเอานี่ออกไป เนี่ยนั่งนี่นั่งนี่เออ อ่ะนั่ง แตงโมตกเลย สำลักเลยนั่งนี่นั่งนี่เดี๋ยวย่าเอาให้ อันนี้อันนี้เออ เอออร่อยกินเลย
แซบบอเลนแซบบอ
เออ บอกว่าเออ อ่ะเนี่ยเนี่ย โอ้โหอย่างอร่อย โอ้โห ไหน เอาอีกว่า
ไหว
ว่ะ
อุ้ย
กินไวเกิน
เอาไปเยอะอย่างนี้
อ่ะพี่แนนมาด้วยเหรอ
เด็กข้างแผงมาอีกแล้วอะ
อะไรโอ้
อ่ะอ่ะ นี่นี่โอ้โหเอานี้เอานี้เอานี้ นี่ เอานี้ทิ้งแอะมาทิ้งทิ้ง
ออเรนหอมดิหอมหอม
เออ
หอมหอมหอมแก้มย่าดิ
โอ้ยสภาพอย่างนี้จะหอมลงเหรอโอเลน
หอมดิหอมหอมรักกันรักกันยัง อร่อยไหม อร่อยไหมคะ
อร่อยอร่อยอ่ะอร่อย อร่อย
โบกมือ bye bye หน่อยเร็ว bye bye ใส่กล้องหน่อย bye bye จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ
โอ้ยเหลือเหลือปุ๊บ